กรุงเทพมหานครลงสำรวจพื้นที่จุดผ่อนผันนะครับให้ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยได้ค้าขายพร้อมเตรียมหารือกับภาคเอกชนครับพิจารณาขอใช้พื้นที่เพื่อให้ผู้ค้าได้มีพื้นที่ทำกินครับ ตามนโยบายของผู้ราชการกรุงเทพมหานครที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจจัดทำถนนคนเดิน ห้าสิบ เขตให้ประชาชนได้นำสินค้ามาวางขายสร้างรายได้ให้เกิดการหมุนเวียนแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนวันนี้นายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจจุดผ่อนผันหาบเร่แผงลอยในพื้นที่เขตคลองสานและเขตธนบุรีพบว่าบางจุดนะครับมีผู้ค้าที่ตั้งแผงขายเป็นระเบียบไม่กระทบทางเดินของประชาชนแต่ยังมีบางจุดที่ตั้งล้ำออกมาและพบปัญหาผู้ค้าเทน้ำทิ้งลงทางเท้าและถนนซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าตักเตือนและทำความเข้าใจแล้ว สำหรับพื้นที่ค้าขายในจุดผ่อนผันขนาดความกว้างตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรครับแต่ว่าวันนี้ผู้ค้าได้ขอให้ขยายพื้นที่เป็นหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรซึ่งกทมได้รับข้อเสนอดังกล่าวไปพิจารณาโดยจะมีการสอบถามความเห็นจากทุกฝ่ายและประชาชนที่ใช้ทางเท้าร่วมกันรวมถึงการเพิ่มพื้นที่จุดผ่อนผันจะต้องมีการหารือกันอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อคนหมู่มากนอกจากนี้กทมยังมีแนวทางจากการจะไปจัดหาพื้นที่ของเอกชนหรือหน่วยงานราชการซึ่งเป็นพื้นที่ว่างหรือบริเวณหน้าอาคารสามารถจัดทำเป็นพื้นที่ค้าขายซึ่งจะเป็นแนวทางขั้นต่อไปเตรียมนำร่องในแต่ละเขตพื้นที่นะครับ